คุณผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องลิขิตเสน่หา ซึ่งในวันนี้จะมีการถ่ายทำฉากเตะบอล โดยหนึ่งในนักกีฬาฟุตบอลที่เจ๊อยากจะจับตาดูทุกฝีก้าว คือพี่ก้อง ชายหนุ่มผู้ที่แม้ว่าปัจจุบันจะมีอายุไม่ใช่น้อย แต่ร่างกายของพี่ก้องนั้นกลับ fit and firm อยู่เสมอ
สุดๆไปเลยเข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลย
แอะ เออ เออเออ อ๋อเออ เตะบอลไม่ถึงห้านาที ต้องมานั่งให้ทีมงานนวดคลายเมื่อยสักสองชั่วโมง แอะพี่ก้องคะ fit and firm มากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ในวันนี้นอกจากจะมีนักแสดงอย่างพี่ก้อง เกรซพ่ออีทและน้องพีมาเข้าร่วมเตะบอลแล้ว ยังมีน้องๆนักแสดงเด็กอีกมากมายมาร่วมสมทบในฉากนี้ด้วย แต่โชคดีที่เด็กแต่ละคนนั้นผ่านการคัดเลือกมาแล้วว่าล้วนแต่เป็นเด็กว่านอนสอนง่ายทั้งสิ้น ทีมงานจึงไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยใจกับการถ่ายทำฉากนี้
เสื้อแดงเสื้อแดงก่อนเสื้อแดงเดินมานี่เอาเสื้อน้ำเงินมานี่เสื้อแดงมานี่ก่อนนะ โตมาใครรู้รักษาประตูโน่นเลย
แอะ
หิวน้ำ เอาละหิวน้ำแล้ว ฮะ หนูหิวน้ำอีกคนนึงรีบไปกินก่อนไป
คือ
ไม่ต้องตรงกัน
จะโดนฆ่าแล้ววันนี้ ยักษ์จะจับเด็กกิน
เออเออ แต่ละคน ยังกระจับปูใส่กระด้ง อันนี้คัดเลือกแบบว่านอนสอนง่ายไหมแล้วล่ะคะเนี่ย เอ๊ะถ้าทีมงานคะ รับพาราแก้ปวดหัวสักกระปุกไหมคะพี่อิอิอิเอ
เด็กมีปัญหา หิวน้ เด็กมีปัญหา ไปไม่ได้เลยเธอ